ผม สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านทุกๆ คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อ เอา วันนี้เรามาติดตามตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่ 1 ตุลาครับผมเนาะ ของเซียนขุนไกร หรือว่าเซียนขาดปัดพี่น้อง เพิ่นปล่อยมาแล้วครับผม สำหรับชุด 2 ตัว แล้วก็หาไม่ได้แล้วเนาะ แล้วก็มื้อนี้โค้งสุดท้าย เรามาตามชุด 3 ตัวด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นตัวใด ไปรับชมรับฟังนำกัน ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับ รอติดตามไปพร้อมๆ กันครับผม มาแล้วสำหรับเซียนขุนไกร ขุนไกรพี่น้อง ขาดปัดหลายขาดทุกงวด คนบ่รู้จักว่าซั่น คือผู้นั้นคือผู้นี้แท้ คือไทบ้านนั่นไทบ้านนี่แท้ว่าซั่น เอา เขาว่าขุนไกรนี่พี่น้อง คนสิรู้จักขึ้นมาหลายกว่าเก่า เพิ่นว่า เอา วันนี้เรามาติดตามชุด 3 ตัวของเซียนขุนไกรพี่น้อง เป็นจั่งใด ชุด 2 ตัวให้มาตั้งแต่ต่องวด ทวนให้ FC ฟังดู ที่ว่าหาบ่ได้แล้วบ่ ฮะ
95 กับ 50 นะ เขาเครื่องค่า
95 50
เครื่องค่า
โอ้ เครื่องค่าแล้วว่าซั่นพี่น้อง
เครื่องค่า
เอ้ เอาชุดต่องวดเลยพี่น้อง
ถ้าสามตัวเครื่องค่าแล้ว
สามตัวก็เครื่องค่าแล้ว
0 95 ไหม มาเครื่องค่าแล้ว
ที่ เอาพี่น้อง เอาจับไปเพิ่นเบิ่งนะ นี่คือชุดต่องวดพี่น้องเพิ่นให้มาแล้ว
095 เครื่องสามตัวเครื่องค่ามันดู
เพิ่นว่า นี่แหละ บอกว่าฟ้าวไปหาไว้เลยเนาะ ให้รีบหาด่วนเลยสำหรับชุดนี้ ตั้งแต่ต่องวดพุ้นพี่น้องเนาะ ก็คือ 74 65 50 เน้นบน แล้วก็ล่าง 90 52 59 เน้นล่างพันนะ เนาะ เอามื้อนี้เฮามาติดตามชุด 3 ตัวด้วยกัน มีตัวใดนะ บาดนี้ชุด 3 ตัว
ที่นี่ก่อนบ่ ที่นี่ก่อนบ่ ที่นี่ก่อนบ่
เอาหน้าใหม่เลยก็ได้ เพราะว่าชุด 3 ตัวก็ 3 ตัว เพราะว่ามันกระดาษนั่นพี่น้อง ถ่ายได้พี่น้องเนาะเอารอชุด3ตัวไปด้วยกัน นะกำลังคำนวณ เข่งเครียดกันอยู่พี่น้อง งวดนี้3ตัวจะแตกบ่เพิ่นว่า มั่นใจบ่ล่ะ3ตัวครับ
ใจไม่ใจซื้อเลย
หื
ซื้อไปดิ
บ่รู้ว่าจังไดก็คือหาไว้แล้วผู้เจ้าของสูตรนี่
ดูดิสร้างมาจะเป่าจะเป่าอยู่
หื
ถ้าดีสร้างไว้อยู่วันมันพันเป่า
ลอตเตอรี่ก็สร้างไว้แล้ว
มันอันอยู่บ้านชาวบ้านมันมีขายได้มันสร้างว่าไหม
โอ้อยู่อำเภอบ่มีขายแล้ว
ไปซื้อบ้านมันมีเนี่ย
ไปสั่งอำเภออื่นติ
ให้บัตรนี้ไปแล้วแล้วเขาซื้อ
ปะโท บ่ธรรมดานี่พี่น้อง เอาหาหนามาพี่ได้แม่จะเป็น หาหนามาพี่ พี่น้อง คนดังนี่ไปเรื่อยๆ เอารอรุ่น3ตัวไปน้ำกัน ในฝันมองวันนี่
พันหลายมือนี่เนาะ
ฮะ
พันเห็นอัน32กับ86กันเนี่ย
ฮะ
หลายมือฝันเห็นหลายมือเนี่ยที่32กับ86 2ตัวมั้ย
นี่
มันเด็กลากวัวแม่น
โอ้สำหรับเลขฝันเพิ่นพี่น้อง
32กับ86กันเนี่ย
เอารอสุด3ตัวด้วยกัน เนาะ เบิ่งไว้พร้อมกันเด้อพี่น้องสุด3ตัว ให้เพิ่นวิเคราะห์ก่อน เอานี่คือสุด3ตัวได้พี่น้องได้กำลังอันนั้นอยู่ พี่น้องเตรียมตัว กล้ามไม่ออกเลย ตัวไหน โอ้
ขีดบ่ครับบ่
ก็แล้วแต่ตัวเน้นบ่
บ่ได้บ่เน้นเลย
โอ้ขีดเส้นใต้ เอากำลัง อันนั้นอยู่พี่น้อง
ตัวเลขผู้มันบอกกันไปขุดอันหลุมอยู่สะพานมา
ว่า
ไปขุดอันอยู่อันต้นไม้อยู่ในห้วยนะเพิ่นว่า ถ้าคนไปเห็นเลขอยู่สะพานนั่น550ก็ว่าคือบ่
โอ้
ไอ้หมู่บ้านนี่หมู่บ้านก่อนนี่น่ะ มาไปแล้วมื้อนึงมื้อนึงไปแล้วแต่ว่ายังขึ้นมาโทรมาว่ามาขุดหลุมให้เนี่ย นี่ห้วยเห็นไหมขุดหลุมไหมอันต้นไม้ไหม ขุดอันหนองไม้นะเนี่ยในห้วย
โอ้
น้ำเลิกบัน เคยไปสะพานเลยเห็นเด็กอัน เพิ่นมาบอกเลขยังบ่แล้วเห็น550มันคง
เพิ่น ให้เป็นอันนั้นบ่
บ่รู้เลย นี่ห้วยมันห้วยอยู่ไหมเลิกเป็น
แต่พ่อเลขพอดีตา
จะเป็นประโยชน์ทางพ่อเป่าเลขบ่อย่างนั้นเพิ่นเนี่ยนะ
โอ้ อันวงกลมสีแดงขั้นเทวงกลม สีแดงอีกฝั่งหนึ่ง เออเอาพี่น้องกำลังเขียนกำลังคิดอยู่เด้อ กำลังคิดกำลังบรรจงอยู่ เอาอันนี้สุดโค้งสุดท้ายว่าสั้นพี่น้อง สุดโค้งสุดท้าย เซียนขุนไกรครับ เพิ่นจะฟันตัวใดพี่น้อง ได้มาแบบใดที่ไปที่มา โอ้
นี่แหละ เมื่อ
เอ๊ะ
แล้วเลขกันนี่ละเลขกันนั่นละเลขกันยึดขาว่านนี่286มักบ่
เลขขึ้นขาตั้งหากบ่
เห็นได้เห็นบ้านนี่ละ ก็เลขปูนะเลขปูบอกไปคุดพานเนี่ยรู้ตัวไม่ได้หวยละ
โอ้
เห็นหาศูนย์เนี่ยยอกมากก็เชื่อเอา
เอาพี่น้องคอยจะ เขียน
นักไหวสองตัวน่ะ0กับ8ถ้าเขาไปสร้างคดีสร้างกัน286กับอันนี้นะกับอัน074นะ
โอ้
บ่มีชาวบ้านบ่มี ไม่บ่ได้ สร้างเขาโทษสร้างเสือ
โอ้ เอาพี่น้อง
ไม่ต้องกลับเด้อซื้อเลยถือไปตรงเลยถือไปเลยเนี่ยสามตัว
รวยเลยรวยเลยบ่
รวยไปเลยเหรอว่าถือว่าถือเลยเนี่ย ถือไปเลยเหรอ
<laughs>
กลับนี่ยังอ่ะ
โอ้
ไม่หลอกสั่นแล้วให้หลอกกัน
โอ้ประมวลมาแล้วพี่น้องประมวลมาแล้ว ถือไกลถือไปรถเต้ไม่ต้องกลับพร้อม เพราะว่าอยากให้ ได้ก็ให้อยากให้เข่งๆเลยตรงๆเลย ก็หมายนี่
ก็เลยเนี่ย
โอ้ลักร้อยเพิ่นเอาลักร้อยมาพี่น้อง แต่ว่าเลขขึ้นขาตัวใดก่อน
286
ไม่ ลงเพิ่มได้ไปยังล่ะเขียนลงไปยัง
มันใจเด้อ
เนาะเลขขึ้นขา อืม
เขาซื้อไปแล้วข่อยเนี่ย ว่านนี่ละว่านนี่ละว่านว่านนี่ละว่าน
โอ้ไปทำงาน
ขึ้นตาป่าว่านเห็น ขี่มอเตอร์ไซค์ไปขายป่ามันเห็น อ๋อเลขกันนะ
โอ้
286เนี่ย
สอง
คือไปซื้อตรีน้ำแน่พอยังตีว่าห้ามมันนั่นฮะก่อนเห็นบ่นั่นเห็นบ่เห็น อัน947มาเห็นบ่เห็นบ่โฮมไปไปเข่งบ่ มันออกเห็นบ่ออกอันไม่เอาเกต94บ่ ซื้อตรีน้ำกัน286แล้วก็ออกสันเนี่ย
286ว่าสั่นเลขขึ้นขาเลยพี่น้องเด้อ
ถ้ามาว่าเราตรีถ้ามาน่ะมาเราตรี ซื้อตะดีเลยต้อง86
โอ้ซื้อไว้เลย
เออ ว่ามันที่มันออกเป็นถนนออกกันลอตเตอรี่ว่าตามตัวไทยว่าสมัคร
โอ้ เอาพี่น้องจะตัดให้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ74 74กับ74แล้วเนาะ
ตัดดีบ่
ตัดแล้วฮะพอเพิ่นสิบ่ตัดเนาะ
บ่ตัดเดี๋ยวซื้อกันเนาะ
อ้าวไม่แน่ไม่นอนเนาะ
บ่ตัดแล้วซื้อเลยแล้ว
ตัดไปจักหน่อยพี่น้อง สองตัว
เอา21ด้านล่างสมัครมันซุ่มกันไว้
74 78นะ ตัดไว้จักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าตัดบอลน่ะดอกไข่พิจารณาเอา ชุดตัดก็ได้ เนาะ เอา ประมาณนี้ เอายกให้เพิ่นเบิ่ง โอ้เน้นเนี่ยคือ เอาพี่น้องเตรียมแคปหน้าจอเด้อ
074 874นะท่านนะ
ชุดสามตัว เนาะ ชุดสามตัวพี่น้อง
ที่เหมือนหน้าเขาตัว
นี่คือชุดสามตัวได้อพี่น้องเด้อ ให้มาแล้วครับ แคปหน้าจอ
เห็นมันอ่ะ
เห็นบ่อยู่ซื่อๆตัวอย่าฟ้าวกระดุกกระดิกพี่น้องแล้ว FC เพิ่นจะบ่เห็น เนาะ เอาชุดสามตัว แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเซียนขุนไกรครับ เพิ่นซื้อใหม่บ่ซื้อเก่าเพิ่นล่ะพี่น้องกันไม่อันเก่ากับมันขาดปัดนั่นแหละเนาะเอาชุดสามตัว874 074พี่น้อง
มากกว่าที่
กับตัวเก่าที่เพิ่นให้มาน่ะเพิ่นฟัน74บน เนาะ แล้วก็ล่าง41 21 52ชุดเดิมเพียงแต่เพิ่นเน้นให้ได้พี่น้องเด้อชุดเดิมชุดเก่าเอาวงกลมเน้นๆบ่ล่าง
21
21โอ้ ประมวลมาแล้วพี่น้องล่างเน้นๆก็คือ21เนาะบน874 074ตัดเอาพี่น้องตัดเอาเด้อ
บ่เอาตัวนี้ละเอา074ก็ได้ตัวนักมัน
ตัวนักอ่ะเอาขีดได้ไหมล่ะ เอา ว่านี่ เอานี่ เอาตัวเน้นสองตัวด้วย เอาตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวด้วยข้างล่างอ่ะ เออ บ่ ไม่ 21 ไหม อาจจะว่าล่างไหม เออ จะได้รู้ นี่คือถ้างบน้อย ไผงบน้อย ไผทุนน้อยพี่น้อง ไปหาไว้แค่นี้พอ นะ ยกอีกครั้งหนึ่ง เอา ไผทุนน้อยครับ บนเป็นบน ล่างเป็นล่างได้พี่น้องเด้อ งบน้อยก็ 074 สามตัว อย่าลืมตัดเนาะ อย่าลืมตัด 74 เมื่อ 04 เมื่อ 70 07 ยังเมื่อตัดเอา แต่ว่าเพิ่นเน้นบนได้พี่น้อง สำหรับล่างก็คือเน้น 21 ถ้าใครงบน้อยแม่นบ่ แต่ว่าชุดเต็มก็ประมาณนั้น สำหรับเลขขึ้นขา 286 กับพิจารณาเบิ่งเอา
ลอตเตอรี่ไว้นะติ
หยิบลอตเตอรี่ไว้ เพิ่นว่าหาอาจจะเป็น
เคยออกอยู่
ขึ้นอยู่ขาตีแดงนี่ครึ่งได้บ่
นี่คือนี่วัน
ฮะ
ขึ้นวันนี่นะ
โอ้ งวดนั้น เอ้า งวดนั้นก็บ่แม่น 26 บ่เหรอ งวดขึ้นนี่นี่
มันยังบ่แปดดิ แต่ไปเดียวนี่ทางก่อนมันออกอย่าง
บ่ ออกตรงๆ นี่งวดนั้นตะโดดเลยปีกายพี่น้อง
ไกลแล้ว
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ฝากต้อนเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม